สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ทุกอย่างเนาะพี่อ้อยต้องหั่นหมดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะโปรตีนเกษตรนะคะอย่างเม็ดพี่อ้อยหมดนะคะพี่อ้อยเลยต้องใช้อย่างแผ่นนะคะมาหั่น ลูกชิ้นพี่อ้อยก็ต้องหั่นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นลูกชิ้นที่ลูกใหญ่มากนะเป็นลูกชิ้นปิงปองเนาะลูกชิ้นโตมากๆนะคะ เวลาทานจะทานยากนะคะ เพราะพี่อ้อยเคยทำ คลิปไปแล้วนะคะ ตรงนั้นคือลูกชิ้นลูกใหญ่มากๆนะคะ เวลาทานพอเราตัดแล้วเขาก็จะกระเด็นเนาะพี่อ้อยก็เลยงวดนี้พี่อ้อยทำและหั่นนะคะ พี่อ้อยจะใช้ เส้นสปานะคะ วันนี้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเส้นสปานะคะ ถั่วงอกไม่มีนะคะ วันนี้ใช้เป็นผักคะน้าแทน ผักคะน้าก็อร่อยเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย พี่ชาย ตอนพี่ชายขายนะคะ ก็จะใช้ผักคะน้าผักบุ้งเนาะ น้ำซุปนะคะ เครื่องปรุงเนาะที่พี่อ้อยเคยบอกไปนะคะ ตอนนั้นเนาะ เป็นซองแดงนะคะ หาซื้อได้ในห้าง พี่อ้อยซื้อที่ห้างค้าปลีกนะคะ ห้างแมคโคร เทียมค่ะ ถ้าทานเจไม่ต้องใส่เนาะ พี่อ้อยทานเป็นมังนะคะ พี่อ้อยจะใส่กระเทียม ต้นหอมเครื่องช่ายค่ะ เสร็จแล้ว ก๋วยเตี๋ยว เนื้อมังสวิรัตินะคะ น้ำข้น มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องสีด้วยนะ พี่อ้อยฝากเป็นกำลังใจให้หลานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ